พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า
ผองข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา ขอเดชะ องค์พระประมุขภูมิพล
มิ่งขวัญ ปวงชน ประชาชาติไทย
มหารา ขัตติยา ภูวนัย
ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา
ขอเดชะ องค์สมเด็จพระราชินี
คู่บุญ บารมี จักรีเกริกฟ้า
องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา
ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา
เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา
สดุดี มหา ราชินี
ขอเดชะ องค์พระประมุข ภูมิพล
มิ่งขวัญ ปวงชน ประชาชาติไทย
มหา ราช ขัตติยะ ภูวนัย
ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา
ขอเดชะ องค์สมเด็จพระราชินี
คู่บุญ บารมี จักรีเกริกฟ้า
องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา
ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี
ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหา ราชา สดุดี มหา ราชินี
ของข้าพระพุทธเจ้า
น้อมเกล้าขออัญชุลี
สดุดี มหา ราชา สดุดี มหา ราชินี
เป็นยังไงบ้างครับความสวยงามแต่ละภาพนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าตั้งใจทำแล้วก็มีความจงรักภักดีนะฮะผลงานแต่ละภาพเนี่ยสวยงามมากนะครับมาชมกันได้นะครับที่หลังจวนนะครับบริเวณริมแม่น้ำเพชรบุรีนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ซี ดับเบิลยู เอ็ม ทู ด้วยสำหรับวันนี้ ซี ดับเบิลยู เอ็ม ทู ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
All right, you ready?
Street Fighter six.